หลังจากที่หายไปนานกว่า สาม เดือนนะในที่สุดพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะแล้วโว้ยจะได้ดูแมนยูแล้วนะทีมรักของกูเองนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเออคำหยาบอะไรไม่มีนะมาซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปรีวิวก่อนเกมนั่นเองนะเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องออกไปเยือนทอตแนมฮอสเปอร์นะที่นิวไวท์ฮาร์ทเลนหรือว่าทอตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนั่นเองนะซึ่งในเกมนี้โอ้โหเป็นเกมที่ผมรอมานานเหมือนที่พูดไปไว้รอมานานมากสามเดือนนะคุณตั้งแต่ตอนที่เออผมเองนะยังไม่ปิดเทอมแต่ทว่าในตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้มาเปิดเทอมแล้วนะเวลาดูบอลก็อาจจะลดลงไปก็ไม่เป็นไรนะปีสุดท้ายแล้วโว้ยสู้ๆตัวกูปีสี่แล้วนะมาแล้วก็ในคลิปนี้เองเนี่ยผมจะมาปรีวิวก่อนเกมกันนะเป็นเกมที่แมนยูเจอกับสเปอร์นะแล้วก็ในเกมนี้นะจะไม่มีเดลี่อาลี่ฝั่งสเปอร์นะเพราะว่าเดลี่อาลี่ไปแบบโพสต์เหยียดชาวเอเชียไม่รู้ว่าชาวจีนหรือว่าชาวเอเชียนะแบบในร้านอาหารว่าเฮ้ยโคโรนาไวรัสเดินทางมาถึงอังกฤษแล้วประมาณนั้นไปนะก็โดนแบนไปตามระเบียบไปเลยและสเปอร์นะได้แฮร์รี่เคนได้ซนฮึงมินกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะถึงแม้ว่าซนจะไปเป็นทหารอยู่ช่วงหนึ่งนะแต่ทว่าในตอนนี้ฟิตสมบูรณ์แล้วรวมถึงแฮร์รี่เคนโอ้โหแม่งก่อนหน้านี้ไม่มีเคนนะไม่มีซนเนี่ยกูยิ้มแป้นแล้วก่อนที่ไวรัสจะมานะกูยิ้มแป้นเลยแบบเฮ้ยแมนยูหวานหมูถึงแม้ในตอนนั้นแมนยูนะจะไม่มีพอลป็อกบามาคัสแรชฟอร์ดแต่ทว่าแมนยูในตอนนั้นมันเป็นต่อมันก็น่าจะสู้ได้แต่ทว่าในตอนนี้แม่งมีทั้งเคนทั้งซนนะโอ้โหโอ้ยสู้ยากนะแมนยูนะแต่ทว่าในเกมนี้ผมเองนะเป็นห่วงที่ว่าผู้เล่นสเปอร์จะมีอาการติดเชื้อหรือเปล่าเพราะว่าทีมสเปอร์นะเพิ่งจะอุ่นเครื่องกับนอริชไปใช่ไหมมันก็แบบยังไงอะผู้เล่นนอริชนะมีการติดเชื้อทำให้ผู้เล่นสเปอร์นะคงจะแบบเฮ้ยมีอาการติดเชื้อหรือเปล่าประมาณนั้นผมก็ห่วงนะห่วงที่ว่าผู้เล่นแมนยูหรือว่าสเปอร์เนี่ยจะมีอาการติดเชื้อไปนะเป็นห่วงนะไม่ใช่แบบเฮ้ยเตะๆไปให้มันจบฤดูกาลไปมันก็อยากดูแหละแต่เพียงแค่ว่าไวรัสในตอนนี้มันโอ้ยปัญญาอ่อนนะแม่งมึงจะมาทำไมตอนนี้วะและฝั่งสเปอร์นะจะไม่มีจาเฟตทางกังก้าแล้วก็มีใครอีกครับอ่าเช็คแป๊บหนึ่งฮูโก้ยอริสกลับมาได้แล้วเอออารี่โดนแบนเคนกลับมาแล้วซนก็กลับมาแล้วส่วนฝั่งแมนยูเนี่ยก็จะมีทางด้านเออพอป็อกบานะที่ว่ามีการบาดเจ็บข้อเท้าไปนะจนถึงในตอนนี้กลับมา comeback แล้วนั่นเองนะแล้วก็การที่เราเองนะเห็นป็อกบาคู่บรูโน่ แฟร์นันด์สในเกมเจอเวสต์บอมนะเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ป็อกบาเองนะความฟิตเองเนี่ยอาจจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เพียงแค่ว่าตัวเราเองก็อย่าไปหวังเยอะนะว่าป็อกบาเนี่ยจะเป็นตัวจริงกับทีมเราได้นะซึ่งพอป็อกบานะจะแบบได้เป็นตัวจริงไหมก็ต้องลองดูกันนะไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดพอป็อกบานะมาดูกันต่อไปมาและผู้เล่นบางคนของแมนยูเนี่ยเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในเกมอุ่นเครื่องกับเวสต์บอมนะอย่างเช่นแดเนียลเจมส์แฮร์รี่แม็กควายอารอนวาบิซาก้าและดาโล นะแต่มันก็น่าจะหายทันนะตามที่สื่อเออคาดการมาเนี่ยส่วน ห้า เกมล่าสุดนะสเปอร์กับแมนยูนะเป็นแมนยูนับชนะ สี่ นัด แพ้นัดเดียวนะเสมอ ศูนย์ นัด ทุกรายการนะแต่แม้ว่าจะเป็นในตอนนี้สเปอร์เองนะมีแฮร์รี่เคนมีโซนฮึงมินกลับมาแล้ว แล้วก็แมนยูเองนะถึงแม้ว่าจะมีพอลป็อกบามาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็มีบรูโน่เฟร์นันด์สนะแต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้ทีมเราเองก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะชนะสเปอร์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งในเกมนี้อ่ามันออกได้สามหน้าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสเปอร์ชนะฝั่งแมนยูชนะ หรือว่าจะเป็นเสมอกันก็ได้หมดนะเพราะว่าในตอนนี้ฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมดนะผลแพ้เสมอชนะก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าในเกมนี้นะจะเตะกันที่บ้านสเปอร์ใช่ไหมแต่แฟนบอลมันไม่มีนะที่จะมากดดันที่จะมาเรียกเสียงเชียร์เออโหใส่แมนยูนะมันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยอะไรที่มันฉกชิงมาได้เนี่ยมันก็ต้องเอามานะเพื่อสามแต้มของเรานะส่วนตารางคะแนนนะแมนยูเนี่ยอันดับห้ามี สี่สิบห้า แต้มนะส่วนสเปอร์เนี่ยก็มี สี่สิบเอ็ด แต้มแข่งเท่ากันนับยี่สิบเก้า นัดสเปอร์ที่แปดโอ้โหยังพอลุ้นได้อยู่นะครับดูให้สนุกกันนะไม่ใช่ว่าเออฝั่งแมนยูแพ้แล้วจะไปด่าโทษผู้เล่นกันเนี่ยมันก็เกินไปนะครับมันเพิ่งจะกลับมาในรอบสามเดือนนะคุณถึงแม้ว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องจะเล่นกับทีมอื่นมาเนี่ยแต่คุณต้องเข้าใจกันดีว่าความฟิตมันสำคัญกับผู้เล่นมากนะครับอาการบาดเจ็บมันส่งผลแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นความกังวลที่ว่าผู้เล่นบางคนนะอาจจะมีอาการใช่ไหมผู้เล่นแต่ละทีมอุตส่าห์ไปเสี่ยงเออกับไวรัสให้กำลังใจกันดีกว่านะครับดีกว่าแบบไอ้เหี้ยเล่นไม่สนุกเลยประมาณนั้นก็เลิกเถอะไปจบแยกย้ายกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปปรีวิวก่อนเกมนั่นเองนะก่อนจากกันไปเนี่ยเดิมนะฝากกดไลค์แชร์กดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยเด้อส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ